เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้เจอกันเมื่อตอนประมาณสักวันที่ เจ็ดแปด นะครับ กรกฎาคมที่ผ่านมา ในส่วนของ MT ศูนย์ เก้า Standard แล้วก็ เอส ที นะฮะ เรา test กันที่สนามช้าง วันนี้มีความยินดีนะครับที่จะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ทดสอบ line up ที่ สาม ของ MT ศูนย์ เก้า นะฮะ ก็คือ MT ศูนย์ เก้า Y-AMT นะครับผมผมจะขออธิบายคร่าวๆนะฮะ พี่หมงบอกว่าลงรายละเอียด ถ้าลงรายละเอียดของฟังก์ชันเนี่ยจะใช้เวลาเป็นวันนะฮะ ผมขอสรุปคร่าวๆเพื่อให้พี่ๆได้ จับประเด็นเพื่อเอาไปทดสอบ แล้วก็ถ้ายังไม่เชื่อผมก็ให้ไปลองที่สนาม test ได้เลยนะฮะ ว่ามันฟังก์ชันนี้มันดียังไงนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ จากที่พี่เล็กอธิบายไป เทคโนโลยีนี้ก็คือเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ใช้คลัตช์นะฮะ มันมีมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะฮะ อยู่ใน เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย เป็น generation แรกนะฮะ แล้วก็ผ่านมาปีนะฮะ ประมาณปี สองพันสิบสาม ก็ได้มีการปรับปรุงให้มีความ smooth มากขึ้นใน generation ที่สองนะครับ เทคโนโลยีนี้เราเรียกว่า วาย ซี ซี เอส นะฮะ Yamaha Shift Control Shift นะฮะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เทคโนโลยีนี้เทคโนโลยีนี้ได้ถูกบรรจุใน line up ใหม่ลงในตัว Sport Naked นะฮะ ก็คือ MT ศูนย์ เก้า นะครับ มีชื่อว่า Y-AMT นะครับ Yamaha Automate นะครับ Automate Manual Transmission นะฮะ ชื่อย่อนะชื่อเต็มนะฮะ ชื่อย่อเราเรียกว่า Y-AMT นะครับผม ทำไมนะฮะ ทำไมเทคโนโลยีนี้มาอยู่ใน MT ศูนย์ เก้า นะฮะ ทาง engineer นะฮะ ได้มีข้อความมายังลูกค้าหรือว่า ผู้ใช้รถนะฮะ ก็คือมันจะช่วยเพิ่มความสนุกนะฮะ ให้กับผู้ขับขี่นะครับ โดยที่คุณโฟกัสเฉพาะคันเร่งกับเบรกนะฮะ มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ ลด limit ของการที่จะไป operate คลัตช์นะฮะ ให้คุณสนุกกับรถได้เต็มที่นะฮะ เทคโนโลยีนี้นะฮะ จากเดิมที่เคยใช้ เรื่องของไฮดรอลิกนะฮะ ช่วยในการเปลี่ยนเกียร์ใน เอฟ จี อาร์ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ พอมาอยู่ใน MT ศูนย์ เก้า นะฮะ จะใช้เป็นเรื่องของ Electric Motor นะฮะ เป็น Servo Motor นะครับ ซึ่งควบคุมด้วย Motor Control นะฮะ ทำงานร่วมกับ อี ซี ยู ของรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ อี ซี ยู ทำงานอะไรบ้างนะฮะ ตัวเซ็นเซอร์ เอฟ ไอ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส Speed Control Sensor รวมทั้งเซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่ในตัวรถประมวลผลรวมนะฮะ เป็นเอาง่ายๆคือเป็นมือเป็นเท้าช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถ เปลี่ยนเกียร์เองได้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับการเปลี่ยนเกียร์เลยรถมันจะฉลาดประมวลผลความเร็วต่างๆแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ให้เราได้เลยแต่ในขณะเดียวกันคุณสามารถ custom การเปลี่ยนเกียร์ของคุณได้ในโหมดของ manual นะครับคุณอยากจะลากรอบคุณอยากจะดึง engine brake คุณสามารถเปลี่ยนเกียร์ของคุณได้โดยใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะอันนี้ก็เป็นความสนุกใหม่ที่อยากให้พี่ๆได้ลองนะฮะในตัวที่เป็น วาย ซี ซี เอส ในเวอร์ชันแรกที่เป็น เอฟ เจ อาร์ นะครับตัว auto นะครับตัว auto mode ตัวนี้นะฮะยังไม่มีนะครับยังไม่มีไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้แต่อยู่ใน MT ศูนย์เก้า มันเปลี่ยนเกียร์เองได้นะฮะวันนี้ก็อยากให้ลองนะฮะอย่าตกใจนะฮะรถมันเปลี่ยนเกียร์เองนะฮะตัว MT ศูนย์เก้า Y A M T นะฮะจะสังเกตว่าตัวอะไรนะครับพวกพี่ๆถ่ายรูปไปเมื่อเช้าอะไรมันหายไปฮะก้านคลัตช์แล้วก็คันเกียร์มันหายไปนะฮะก็ไม่ต้องไปหานะฮะวันนี้ก็คือขี่แบบนี้เลยนะฮะมันได้ประโยชน์อะไรบ้างนะฮะก่อนที่จะไปได้ประโยชน์เรามี line up ของตัวสีให้ให้พี่ๆได้ดูก่อนนะฮะก็คือเราจะมีสี line up standard เหมือนตัว standard ทุกอย่างเลยฮะก็คือสีที่เป็น iconic ของ MT ก็คือตัว Midnight Cyan สีเทานะฮะตัว iconic ของ Sporty ก็คือตัว Icon Blue แล้วก็ตัวที่เป็น Serious Performance ก็คือตัว Tech Black นะฮะสามสีนะครับดูก็คือคือจะคล้ายๆ line up ของตัว Standard เลยนะฮะทีนี้ฟังก์ชันที่มันให้มานะครับ feature map นะฮะจะเห็นว่าฟีเจอร์มันมีหลากหลายตัวมากนะฮะก็คือตัวฟีเจอร์ที่ carry มาจาก MT ศูนย์เก้า นะครับก็คือเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์แปดร้อย แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี นะครับ ซี พี ทรี นะฮะตัว ไอ เอ็ม ยู ก็ยังมีอยู่นะฮะในตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ Spin Force Wheel นะครับเรื่องของเฟรมที่เป็น Die Cast นะครับส่วนที่เป็นฟังก์ชันที่เป็นสีฟ้านะฮะสีฟ้านี้ก็คือฟังก์ชันที่เป็นฟีเจอร์เดียวกับตัว Standard MT ศูนย์เก้า นะฮะส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นมานะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นเอาฟังก์ชันนี้มาจากตัว MT ศูนย์เก้า เอส พี ก็คือตัวนี้เราจะได้เป็นระบบ Keyless นะฮะเป็น Smart Key นะครับไม่ต้องมีกุญแจนะครับผมส่วนฟังก์ชันที่เพิ่มมาสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะก็คือระบบ Y A M T ที่เป็นสีเขียวนะฮะก็คือรถมันสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์เองได้หรือคุณสามารถ custom ในการเปลี่ยนเกียร์ของคุณเองได้โดยใช้ปลายนิ้วนะไม่ต้อง operate โดยการใช้เท้านะฮะแน่นอนว่ามันจะต้องมีการออกแบบคันเกียร์ใหม่เป็น operate ด้วยมือครับอยู่ในประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะฮะคุณใช้เพียงนิ้วโป้งและก็นิ้วชี้ในการ operate เท่านั้นเองเบาๆมันก็เปลี่ยนให้นะฮะส่วนระบบการ preset ค่าช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ วาย อาร์ ซี นะครับยังสามารถปรับตั้งได้เหมือนตัว standard นะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport Speed Rain แล้วก็เลือก Custom ได้สองโหมดเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณเลือกที่เป็นโหมด auto มันก็จะมีโหมดให้คุณเล่นประมาณสองโหมดนะฮะก็คือ D กับ D บวกนะฮะเดี๋ยวผมจะไปในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะทำไมต้องมี เอ เอ็ม ที ลงอยู่ในรุ่นนี้นะครับ หลักๆ อยากให้ผู้ขี่มีความสนุกสนานมากขึ้นนะฮะกับการใช้รถที่เป็นรถสปอร์ต naked นะฮะ โดยที่คุณเปลี่ยนเกียร์โดยการใช้นิ้วสัมผัส custom เกียร์เองได้นะฮะคุณโฟกัสเฉพาะเบรกกับคันเร่งครับผม แล้วก็ทิศทางที่คุณจะไปนะฮะ แล้วก็เรื่องของการตอบสนอง ใช้ นิ้ว control เหมือนกับการเปลี่ยนเกียร์เหมือน shifter แต่ว่าการตอบสนองจะเร็วมากไม่มีการหน่วงนะฮะ ก็คือกดมันจะตืดตืดทันทีเลยฮะ คือเมื่อคุณกดเมื่อไหร่ก็คือ เกียร์คุณจะสามารถเปลี่ยนและต่อเกียร์ได้อย่าง smooth นะฮะ comfort อาจจะสบายนะฮะ สบายถึงขนาดว่าคุณขับขี่ไปคุณสามารถดูวิวทิวทัศน์ไปได้เลย ไม่ต้องมามาโฟกัสว่าเกียร์อยู่ไหนคลัตช์อยู่ไหนนะฮะ แล้วก็สุดท้าย confidence ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโปร ก็สามารถใช้รถ operate รถคันนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สุดท้ายคุณจะโฟกัสเฉพาะ traffic หรือว่าการจราจรนะฮะที่คุณจะไป คุณไม่ต้องมาโฟกัสว่ารถคุณจะต้อง operate อะไรนะ นี่คือความ หลักๆที่ เอ เอ็ม ที ถูกบรรจุในรถรุ่นนี้เราอยากให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสถึงอารมณ์สามอย่างนี้นะฮะ สนุก เน้นสนุกนะฮะ สบายแล้วก็รู้สึกมั่นใจในการใช้รถคันนี้นะฮะ ทีนี้เมื่อคุณจะใช้ auto กับ manual คุณจะทำยังไงฮะ คุณสามารถเลือกใช้ auto หรือว่า manual เพียงแค่ปลายนิ้วนะฮะ มันจะอยู่ที่ประกับแฮนด์ด้านขวานะฮะ คุณสามารถเลือกโหมดว่าจะคุณจะขับขี่เป็น auto หรือ manual ในในกรอบสีแดงด้านบนนะฮะ รูปด้านซ้ายนะฮะ คุณแค่กด กดอีกทีขึ้น manual กดอีกทีขึ้น auto นะฮะ เมื่อคุณกด auto นะฮะ มันจะมีโหมดให้คุณเลือกใช้อยู่สองโหมดก็คือ D กับ D บวกนะฮะ auto D กับ D บวกนะครับ เมื่อคุณปิดกุญแจแล้วเปิดขึ้นมาอีกที ตัวโหมดมันจะขึ้นโหมดสุดท้ายที่คุณเลือกนะฮะ คุณใช้ D บวกไว้สุดท้าย คุณปิดกุญแจ คุณเปิดขึ้นมาอีกทีตัว D บวกก็จะขึ้นมานะฮะ แต่ว่าคุณสามารถเลือกได้ที่ปุ่มกรอบสีแดงด้านด้านล่างนะฮะว่าคุณจะเลือกเป็น D D บวกหรือ D นะฮะ ส่วนเมื่อใดที่คุณเลือกเป็น manual นะฮะ มันก็จะสามารถ preset ค่า setting เหมือนกับตัว standard เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Street Rain หรือว่า Custom ที่คุณ preset ไว้นะฮะ ดึงขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า เมื่อใดที่คุณขี่ auto แต่ว่าคุณรู้สึกเหวอคุณไปถึงโค้งแล้วคุณเร็วเกินไป คุณอยากจะใช้ Engine Brake คุณสามารถกดสวิตช์ สวิตช์เปลี่ยนเกียร์นะครับ คันเกียร์ให้มันสามารถ downshift ได้นะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในโหมด auto ก็ตามนะฮะ และขณะเดียวกันคุณอยู่ในโหมด manual แต่คุณขี่ได้ low speed มากๆ รถมันจะคำนวณความฉลาดของมันคือ ถ้ากำลังเครื่องยนต์ไม่พอมันจะ down เกียร์ให้คุณเองนะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในโหมด manual แต่มันก็จะ auto เป็นบางครั้งนะ มันจะมีการประมวลผลร่วมกับความเร็วของรถนะฮะ ส่วน คันเกียร์นะครับจะอยู่ที่ประกับแฮนด์ใต้ประกับแฮนด์นะฮะ ด้าน ด้านซ้ายนะฮะ operate ด้วยนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้อย่างที่ผมบอก ตัวนิ้วชี้จะ operate shift up นะฮะ ส่วนนิ้วโป้งจะ operate shift down นะฮะ จะใช้ก็ต่อเมื่อคุณเลือกเป็นโหมด manual นะฮะหรือเมื่อคุณขี่ auto แล้วไม่มั่นใจว่าคุณเข้าไปในโค้งหรือว่าคุณต้องการที่จะเลือกดึง engine brake ขึ้นมาใช้คุณสามารถ down เกียร์ได้หรือว่า up เกียร์ได้นะฮะ จะอยู่ที่เนี่ยฮะตามรูปนิ้วโป้งก็คือ down นะครับ shift down นิ้วชี้ก็คือ shift up นะฮะ ใช้ง่ายนะฮะไม่ต้องกดแรงนะครับกดเบาๆมันก็ไปแล้วฮะ แล้วก็โหมดนะฮะโหมดการขับขี่นะครับ Rider Aid ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น power คุณสามารถเลือกได้ หนึ่งถึงสี่ นะฮะ ตัว traction control นะช่วยในการสตาร์ทเข้าโค้งออกโค้งนะฮะตัว เอส ซี เอส นะฮะออกโค้งไม่ให้ล้อสไลด์นะครับ Leaf Control Quick Shift บี ซี แล้วก็ บี เอส อาร์ นะครับส่วนตัว อี บี เอ็ม จะอยู่ในตัว เอส พี นะฮะ บี เอส อาร์ วันนี้ วันนี้มีฝนตกเล็กน้อยนะฮะอาจจะ บี เอส อาร์ จะช่วยได้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ ถ้าอยากจะรู้ว่าปรับตั้งยังไงนะฮะเมื่อคุณเลือกโหมด manual นะฮะ คุณสามารถที่จะเลือก preset Sport Street Lane ขึ้นมาใช้นะฮะแล้วก็คุณสามารถ custom ได้สองสล็อตเหมือนเดิม ของตัว MT ศูนย์ เก้า AMT แต่เมื่อใดที่คุณเลือกเป็น auto mode นะฮะ มันจะสามารถเลือกได้สองโหมดก็คือ D กับ D บวกนะฮะพูดง่ายๆก็คือ D บวกเนี่ยก็คือจะมีความตอบสนองของคันเร่ง ไวกว่า D นะฮะก็คือจะสปอร์ตมากขึ้นนะฮะส่วน D ก็จะดู safety มากขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะเพื่อที่จะให้พวกพี่ๆได้ไปสังเกตแล้วก็ทดลองขับขี่กันนะครับผมยังไม่ลองลงลึกมากแต่ถ้าพี่ๆนะครับไปลองแล้วมีความสงสัยมีข้อมูลส่วนไหนเนี่ยสามารถเข้ามาถามผมได้เลยนะฮะแต่เบื้องต้นอยากจะให้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนแล้วเราไปวางแผนในการทดสอบขับขี่นะครับซึ่งอาจารย์เป็ดจะรออยู่ด้านนอกนะฮะการขับขี่วันนี้จะให้พวกพี่ๆได้สัมผัสถึงความง่ายความสบายของโหมด auto ก็จะมีขอดที่ มีความซับซ้อนของเส้นทางนะฮะว่ามันเปลี่ยนเกียร์เองยังไงแล้วก็ เราก็จะมีโหมดที่เส้นทางที่จะ บอกถึงว่าคุณสามารถเลือกใช้ Custom Shifting ของพวกพี่นั่นเองนะว่าจะลากรอบหรือว่าเปลี่ยนเกียร์เองในโหมด manual นะฮะก็จะมีอยู่สอง route ด้วยกันนะฮะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะอาจารย์เป็ดวรวุฒิพุทโธจะให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะส่วนของผมก็จะมีข้อมูลประมาณนี้ครับผม หวังว่าวันนี้จะมีความสนุกในการทดสอบรถรุ่นใหม่ของเรานะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ